ความสุขเกิดจากอะไรบ้าง งานวิจัยในอดีตพบว่าความสุขอาจมีปัจจัยที่เกี่ยวข้องด้วยกันสามอย่างปัจจัยแรกคือยีนในร่างกายของเราซึ่งควบคุมให้แต่ละคนรู้สึกมีระดับความสุขโดยพื้นฐานแตกต่างกันหมายความว่าในขณะที่บางคนเป็นคนมีความสุขง่ายโดยธรรมชาติบางคนอาจมีมาตรฐานความสุขที่สูงกว่านั้นปัจจัยต่อมาคือสถานการณ์ในช่วงนั้นและปัจจัยสุดท้ายที่มีผลมากที่สุดคือวิธีการใช้ชีวิตของเราดังนั้นในเมื่อความสุขเป็นสิ่งที่เรากำหนดเองได้ลองมาดูกันว่ามีอะไรบ้างที่เราควรลดเลิกลองแล้วจะช่วยให้เรามีความสุขมากขึ้นตั้งแต่นี้ไป หนึ่ง ลองใช้เวลาอยู่กับคนที่มีพลังบวก จิม โรน จิม รอน นักสร้างแรงบันดาลใจที่มีชื่อเสียงระดับโลกเคยกล่าวไว้ว่าเราคือค่าเฉลี่ยของคนห้าคนที่เราใช้เวลาอยู่ด้วยมากที่สุดหมายความว่าคนใกล้ตัวของเราส่งผลต่อบุคลิกทัศนคติและสภาพจิตใจของเรามากกว่าที่คิดเราเองก็อาจจะรู้สึกได้ว่าเราเหมือนกับคนที่เราอยู่ด้วยมากขึ้นทุกวันดังนั้นแม้ว่าเราอาจจะเลือกบางคนในชีวิตไม่ได้เช่นพ่อแม่และครอบครัวแต่เราสามารถเลือกเพื่อนที่ต้องการได้ให้เพื่อนที่ดีช่วยเป็นส่วนผสมให้เราเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีและมีความสุขมากขึ้น สอง ลดความ perfect ลงบ้างเคยสังเกตไหมว่าทุกครั้งที่เราพยายามจะทำอะไรบางอย่างให้สมบูรณ์แบบเราจะรู้สึกเครียดมากกว่าปกติและบางครั้งผลลัพธ์ที่ออกมาก็ไม่ได้ทำให้เรามีความสุขอย่างที่คิดไว้ดังนั้นอย่าตั้งมาตรฐานของทุกอย่างสูงจนเกินไปลองเป็นคนที่ยืดหยุ่นมากขึ้นแล้วเราอาจพบว่าชีวิตสามารถมีความสุขและประสบความสำเร็จได้จากการยอมปล่อยวางบางอย่างให้อยู่ในระดับที่ดีมากที่สุดแล้วเท่าที่เหมาะสมกับเวลา สาม เลิกกังวลกับเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้น ถ้าธุรกิจไปไม่รอดล่ะ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวล่ะ การนึกถึงประโยคถ้าเหล่านี้อาจจะดีถ้าเป็นการเตรียมวางแผนรับมือล่วงหน้า แต่การนึกถึงประโยคถ้าเหล่านี้จะเป็นข้อเสียซะมากกว่าถ้าเพียงแค่ทำให้ตัวเองเกิดความวิตกกังวลมากขึ้น ดังนั้นในเมื่อเราไม่มีทางรู้ได้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรการกังวลล่วงหน้าก็ไม่เป็นประโยชน์สิ่งที่ดีที่สุดที่เราทำได้คือการมีความสุขกับปัจจุบันและเตรียมตัวเตรียมใจสู้กับทุกเรื่องที่จะเข้ามา สี่ ลองให้กำลังใจตัวเองเหมือนให้กำลังใจคนที่เรารัก ลองนึกถึงเวลาที่เพื่อนของเรามาเล่าเรื่องความผิดพลาดอะไรสักอย่างให้เราฟังปกติแล้วเราก็จะไม่ได้ตำหนิเพื่อนด้วยคำพูดที่ไม่ดีแต่เรามักจะให้กำลังใจและมองหาคำแนะนำดีๆให้ดังนั้นแทนที่จะตำหนิตัวเองจนเสียความมั่นใจและจมดิ่งกับอารมณ์เศร้าทำไมเราไม่ลองดูแลจิตใจตัวเองด้วยวิธีนี้ดูบ้างล่ะ ห้า ลดการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ในเกมเปรียบเทียบเรามักจะเป็นผู้แพ้และรู้สึกแย่อยู่เสมอคนอื่นมักจะดีกว่าเก่งกว่ารวยกว่าดึงดูดกว่าประสบความสำเร็จมากกว่านั่นก็เพราะเราชอบเอาข้อเสียของตัวเองไปเปรียบเทียบกับข้อดีของคนอื่นลองปรับมุมมองมาโฟกัสที่คุณค่าของตัวเอง เพราะเราแต่ละคนมีข้อดีที่ไม่เหมือนใคร หก เลิกใช้ชีวิตตามความคาดหวังของคนอื่น เสียดายที่ไม่เคยได้ใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการ คือคำตอบอันดับหนึ่งจากผู้ที่เหลือเวลาในชีวิตไม่มากเมื่อถูกถามถึงสิ่งที่พวกเขารู้สึกเสียใจมากที่สุดในชีวิตดังนั้น เพื่อที่เราจะได้ไม่เสียใจทีหลังอย่าให้ความคิดของคนอื่นมามีอิทธิพลกับชีวิตเรามากจนเกินไปโดยเฉพาะคนที่เราไม่รู้จักลองกล้าใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองฝันไว้แล้ว เราอาจจะพบว่าความสุขจากการได้ใช้ชีวิตในแบบของตัวเองเป็นความสุขที่ยั่งยืนมากกว่าการฝืนทำตามความคาดหวังของใคร ฮ่าฮ่า